เมื่อความเจริญเข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมจากสังคมเมืองกึ่งชนบท เข้าสู่สังคมเมืองอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อรองรับการบริการประชาชนของเทศบาลเมืองศิลา จำเป็นต้องปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคดิจิทัล เทศบาลเมืองศิลาจึงได้จัดทำโครงการระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อการวางแผนพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานเทศบาลเมืองศิลาขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริการสาธารณะ เป็นการเปลี่ยนบริบทขององค์กร โดยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เพื่อช่วยในการบริหารและบริการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในโลกปัจจุบันสมาร์ทโฟน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยของมนุษย์ และเป็นที่ยอมรับว่าเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของคนทุกเพศทุกวัย ดังนั้นการใช้เทคโนโลยีดังกล่าว เข้ามาสู่การให้บริการประชาชน จึงเป็นอีกหนึ่งกระบวนการในการพัฒนาเมืองและพัฒนาคนในยุคสมัยใหม่ เทศบาลเมืองศิลา มีศูนย์บริการ One Stop Service ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เพื่อรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ของประชาชน ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งประชาชนที่เข้ามาแบบ Walk-in หรือร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ โดยสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งจะมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยแอดมินจะส่งเรื่องไปยังฝ่ายงานต่างๆ โดยเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบสามารถดำเนินการและแจ้งสถานะไปยังผู้ร้อง ผู้ร้องสามารถตรวจสอบสถานะการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ได้ด้วยตนเอง นอกจากการบริการที่รวดเร็วและทั่วถึงแล้ว การมีฐานข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบัน ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการบริหารและให้บริการประชาชน ช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและแม่นยำ เทศบาลเมืองศิลาได้นำเอาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เข้ามาทำการจัดทำและจัดเก็บข้อมูลที่กระจัดกระจาย เป็นการบริหารข้อมูล Big Data ให้ง่ายต่อการสืบค้น วางแผนการพัฒนา สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการต่อยอดจากโปรแกรมแผนที่ภาษี แอล แท็ก ออนไลน์ เพื่อใช้ในการวางแผนการให้บริการประชาชน โดยมีการปักหมุดผ่านบ้านเลขที่ และมีการอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ การเก็บข้อมูลเชิงพื้นที่ เทศบาลเมืองศิลาได้นำเอาเครื่องมือมาช่วยในการสำรวจ โดรน การบินโดรนเป็นการสำรวจพื้นที่โดยใช้อุปกรณ์ต่อยอดจากการใช้โปรแกรมระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส โดยจะมีการวางแผนการเก็บข้อมูลพื้นที่ในขอบเขตเทศบาลเมืองศิลาทั้ง เจ็ดสิบสองจุดห้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งจะนำมาใช้ในการสำรวจแผนที่ภาษี จากการสำรวจจะเห็นได้ว่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก ราย และภาษีป้ายเพิ่มขึ้นจำนวน สามร้อยสิบ ราย การบินโดรนเพื่อสำรวจเก็บข้อมูลพื้นที่นาและพื้นที่แปลงเกษตรเพื่อเข้าร่วมโครงการไถกลบตอซัง เฝ้าระวังและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากมลพิษทางอากาศ และเพื่อเพิ่มคุณค่าให้แก่ดิน ปัจจุบันมีเกษตรกรลงทะเบียนแล้วกว่า สองพัน ไร่ การบินโดรนเพื่อสำรวจเก็บข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับความต้องการของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นถนน ท่อประปา ไฟฟ้าส่องสว่าง ภาชนะรองรับขยะมูลฝอย และคราบน้ำท่วม ที่ผ่านมาได้นำเอาข้อมูลคราบน้ำท่วมมาช่วยในการวางแผนในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของหมู่ที่สี่ บ้านห้วยชัน หมู่สาม บ้านโนนม่วง และยังเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญช่วยในการตัดสินใจในการวางแผนของผู้บริหารเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ข้อมูลดังกล่าวถูกนำมาอัปโหลดเข้าแอปพลิเคชัน QField บนแท็บเล็ตของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้สามารถเข้าถึงข้อมูลและสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แนวทางในการพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส นั้น นอกจากจะเป็นการนำข้อมูลเข้ามาสนับสนุนการทำงานของระบบ One Stop Service แล้ว จะมีการเพิ่มข้อมูลในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการสังคม สาธารณสุข สิ่งแวดล้อม และเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต
ตั้งแต่ผมเข้ามาบริหารงานเทศบาลเมืองศิลา เทศบาลเมืองศิลาเป็นเทศบาลเมืองขนาดใหญ่มีประชากรกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คน การบริหารงานจึงได้มีเปลี่ยนรูปแบบการทำงานของระบบราชการแบบใหม่ โดยเรามุ่งเน้นไปที่เรื่องความสะดวกรวดเร็ว และก็ประหยัดเวลา นี่คือศูนย์ One Stop Service เทศบาลเมืองศิลา ในการบริหารงานแบบเบ็ดเสร็จที่จุดเดียว เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องประชาชนมาดูในการจัดงานที่นี่ในศูนย์ One Stop Service เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานระบบ One Stop Service แล้วก็จะมีห้องดูแผนที่เทศบาลเมืองศิลา นี่คือแผนที่ภาษีที่เราบินโดรนมาอีกหนึ่งในการวางแผนการจัดการระบบการจราจรดูถนนหนทางว่าเส้นนี้เป็นถนนลาดยาง เส้นนี้เป็นถนนลูกรัง เส้นนี้เป็นถนนคอนกรีต แล้วก็พี่น้องประชาชนมาร้องเรียนเราบอกว่าถนนชำรุดอะไรเนี่ยผมดูผ่านแผนที่ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เราสื่อกับพี่น้องประชาชนในการบริหารงานได้อย่างรวดเร็วขึ้น ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือระบบแผนที่ภาษีที่เราใช้โดรนบิน แล้วก็นำระบบเข้ามาเซตอยู่ในระบบ จี ไอ เอส สมัยก่อนใช้คนในเดินสำรวจแต่ละแปลง แต่อยู่เนี้ยบินโดรนบินทีเดียว สามารถบินได้มาแล้วก็เอามาลงระบบได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมจะให้พี่น้องประชาชนดูแปลงพี่น้องประชาชนที่มาขอขึ้นทะเบียนเกษตรนะครับ ที่ดูผ่านระบบ จี ไอ เอส นี้ ทะเบียนเกษตรเนี่ยพี่น้องประชาชนจะชี้ว่าแปลงนี้พี่น้องบอกว่าเป็นที่ว่างเปล่า แล้วก็ทำเกษตรเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถมาดูกับพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของที่ผมก็สามารถรู้ได้เลยว่าอ๋อแปลงนี้ทำอะไรอ๋อแปลงนี้มีต้นกล้วยนี่ครับมีต้นกล้วยให้เห็น แล้วพี่น้องเราสามารถตรวจสอบทำต้นกล้วยจริง มีต้นกล้วยจริง เราก็ลงทะเบียนให้พี่น้องประชาชนว่าโอเค ท่านทำเกษตรแล้วนะ ท่านสามารถยกเว้นภาษีได้ นี่เป็นระบบที่คิดว่าจะนำมาเป็นประโยชน์ในการบริหารงานราชการแบบใหม่ สามารถเก็บภาษีได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเทศบาลเมืองศิลาที่ต้องการส่งเสริมการบริการ ให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีที่สุด จึงนำเอานวัตกรรมเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการ และส่งเสริมการบริการประชาชนนั้น จึงเป็นอีกหนึ่งของการปรับตัวในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีหน้าที่ในการบริการประชาชนในพื้นที่ ให้ได้รับการบริการที่สะดวก รวดเร็ว โปร่งใส ประชาชนมีส่วนร่วมในการเข้ามาใช้เทคโนโลยี ส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติ เทศบาลเมืองศิลาเมืองน่าอยู่ ทันสมัย ภายใต้คุณภาพชีวิตที่ดี บนวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เจริญรุ่งเรืองสู่ศิลามหานคร